สวัสดีทุกคนนะครับอยู่ผมเองนะครับลาทิตเหมือนเดิม จากที่แล้วได้ห่างหายไปนานเพราะ โทรศัพท์เครื่องเก่าผม Oppo A54 มันใช้การไม่ได้แล้ว ตอนนี้ผมก็ได้โทรศัพท์ใหม่มาเรียบร้อยนะครับ เป็น Oppo Reno 10 จากที่ผมไปดูรีวิวมาก็ ดีพอสมควรเลยครับ ในราคา 15,000 ถ้า 15,000 ไม่ดีมันก็ไม่ต้องเอาเลยแล้วล่ะไอ้เหี้ยราคาเท่า iPhone เลยสัส แต่ว่าผมติด Oppo ไปแล้วก็เลยเลือกเป็น Oppo Reno 10 นะครับ แล้วเพิ่งผ่าน วันที่จริงอ่ะผมอ่ะจะลงคลิปตอนวันเกิดเว้ยแต่ว่า โทรศัพท์เก่ามันเล่นไม่ได้ไงผมพยายามอัด 3-4 คลิปมันก็ไม่ได้ ซึ่งวันเกิดผมก็เป็นเดือนกรกฎาคมนะครับเป็นวันที่ 26 กรกฎาคมตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบเดือนแล้วโอเคผมก็เพิ่งได้โทรศัพท์ใหม่มานี่แหละ ก็รีบมาอัดให้ทุกคนได้ดูเลย วันเกิดผมไม่ขอแล้วก็ขอให้ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงติดตามผมไปนานๆแล้วก็อยู่ผมไปนานๆนะครับ แล้ววันนี้เราจะมารีวิว skin ใหม่ของวูคองกันนะครับเป็น Zero Zero อะไรสักอย่างนั่นแหละ มันอ่านว่า Zero เลย Zero อ่านไม่ออก Zero Blaze Blade วูคองนะครับเป็น skin ที่สวยมากเป็น skin หุ่นยนต์ซึ่ง คำว่า Zero เนี่ย เหมือน Zero Two ที่ผมชื่นชอบมากเลยนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันแต่ว่าเขาก็เพิ่งรีวิวไปแล้ว คนทำคลิปเพิ่งรีวิวไปเมื่อวันไหน เนี่ยมันเขารีวิวกันไปแล้วแต่ว่าผมเพิ่งได้โทรศัพท์มาก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองเล็กๆน้อยๆ ที่จริงซื้อก่อนวันเกิดนะซื้อประมาณที่23กรกฎาคมแต่ว่าโทรศัพท์มันพังก็เลยได้มาวันที่21 สิงหาคมนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดหรือตัดแต่ว่าจะรีบลงให้ทุกคนได้ดูนะครับเดี๋ยวในเกมจะเป็นไงไปดูก็ได้เลย แล้วโหมดที่ผมจะเล่นก็จะเป็นอะไรนะเป็นไอ้นี่ แรง การเชื่อมต่อราชา เป็นแรงนะครับแรงปกตินั่นแหละผมไม่ได้ตามแพทมาค่อนข้างนานแล้วนะกี่ซีซั่นไม่รู้อะ หลายอะ ตอนนี้ก็รหัสเก่าก็เข้าไม่ได้ YO เม็ดมะยมก็ไม่ได้เล่นละ ตอนนี้ฟ้าหมดแล้วจะโดนแย่งหมดแล้ว อ๋อวูคองผมอยู่ไหนวะมีคนเล่นเหรอ นี่ครับวูคอง skin ฮีโร่แบท ผมว่า Oppo Reno 10 มันดีนะขนาดผมอัดคลิปไปกับ ไอ้นี่ไปมันยังไม่ lag เลย โอเค งั้นเราขออยู่ วูคองในตำแหน่ง support แล้วกันนะครับ แล้วพิมพ์บอกเขาไปว่า ฉันจะเล่น support อ๋อ โอเคไม่ต้องพิมพ์บอกเขาน่าจะรู้นะครับเพราะว่าเราเอาเป็น แข่งมา มี carry มีอะไรครบเลยนะครับแต่ขาดแค่ <coughs> เล่น support เลย เดี๋ยวในเกมจะเป็นไง ไปดูกันได้เลยครับ ลุย ลื่นอยู่นะ นี่ปรับภาพสุดนะครับนี่ผมปรับภาพสุดนะ ก็ค่อนข้างที่จะ ลื่นใช้ได้เลยทักษะการอ่านเกมผมก็ไม่ได้ดี แบบดีเหมือนเมื่อก่อนนะเพราะว่าห่างหายไปนานแล้วก็เราจะมาอยู่วูคองในตำแหน่งของ support นะครับผม แต่ว่าผมก็ไม่ได้เอาของ support หรอกเอานี่เราเจอตัวโล่ อุ้ย ทุบหนึ่งที skin effect สวยมาก skin warp กลับก็เป็นหุ่นยนต์นี่เป็นไงแต่ว่าเขาน่าจะรีวิวมาเยอะละผมแค่รีวิวคร่าวๆให้ได้ดูกัน ไม่กลับนะครับผม ทุบหนึ่งที โอ้ย ผมน่าจะเอาฟิกมานี่ผมแทงให้เพื่อน โอเค ทุบทีนึง เราพยายามอย่าไปตี creep นะครับเล่น support พยายามทำ wave ให้เพื่อน มัน ping มัน ping มัน ping ผมใช้เน็ตโทรศัพท์จากเครื่องเก่านะ Oppo A50 ผมก็ยังไม่ได้ทิ้งนะเพราะว่าน่าจะเก็บไว้เป็นอะไรนะ ของที่ระลึก เพราะ Oppo เครื่องเก่าเนี่ยมันทำให้ผมได้ยอดวิวค่อนข้างเยอะเลยนะ อย่างคลิปวูคองอ่ะ 3,400 วิวอ่ะโหโคตรเยอะเลย ไม่เสียงเลยที่ผมเล่นมา รีวิวคร่าวๆก็มีถ้าอัดคลิปไปก็มีแหลกบ้างนะแต่ว่านี่ก็ปรับภาพสุดอะแหลกก็ธรรมดาแหละ ลบไปหน่อยตีได้นะ ตีตี ตี ได้ยินเสียงเกมป่ะวิ ไปแล้วจู้ไม่อยู่แล้วจู้ ไม่ได้ยินเสียงเกมป่ะไม่ได้ยินอ่ะ ช่างมันเถอะฟังแถมผมนี่แหละ การเป็น support ที่ดีเราต้องซื้อของ buff ทีมหาเงินให้ได้เยอะ ทุบที ทุบปวนๆมันก็พอแล้วนะครับ ไม่ขึ้นโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โห ผมไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาไวขนาดนั้นถ้าผมไปยังไงก็ตายอยู่ดีเมื่อกี้นี้ผมเลยเลือกที่จะลงมา น้อยเพื่อนก็ได้คิวนะครับผม เยี่ยม ผมว่า true damage ฝั่งนั้นเยอะปะ การออกของอะไรเราต้องดูที่ ฮีโร่ฝั่งนะผมว่าออกเป็นนี่ล้างดีกว่า ชิวๆครับ เห็นปะภาพมันสวยนะเว้ย เพราะผมน่าจะขึ้นไปกลาง เจียวเซียนอยู่ในผมถ้าผมติดคีย์อะแล้วว่าวูคองมันอัพ patch ใหม่แล้วมันไม่ได้แบบ ตีคีย์จ๋าๆแล้วอะ มันต้องเปลี่ยนของใหม่ผมต้องไปตาม patch ใหม่ว่ะ ไป นี่ผมได้หมด ช่วย S1 นะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับตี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 โอ้ย เจ็บอยู่นะ เป็นวูคองนี่ต้อง ส่วนมากวูคองเขาเล่นในตำแหน่งอะไรนะฟาร์ม แต่ฟาร์มเราโดนแย่งเราก็ไม่เรื่องมากครับเรามาเล่นตำแหน่งอะไรก็ได้ ไปที่เคลื่อนที่ลุย เราจะขอตามปกติแล้วนะ ติดพี่ตายปะ โอเค อย่างน้อยเราก็ได้ช่วยเพื่อนนะครับผมไม่อยากโม้นะผมเป็นแบบ วูคองอดีต top 50ปทุมธานีแล้วนะ แต่ว่าผมกากไม่ได้นะผมมาขนาดนี้ แต่เอฟเฟกต์มันสวยจริงอะ ต่อจากนี้ทุกคนอาจจะได้ผมอัดคลิป ทีๆหน่อยนะ แต่ว่าต้องอยู่ที่กำลังทรัพย์ด้วยเพราะว่าปกคลิปผมไม่ได้ทำเองนะผมจ้างเขาทำ150 200บ้างตามราคาไปนะครับถ้า ผมมีเงินก็จะให้เขา200ถ้าไม่ค่อยมีก็จะให้เขา150 บาท เดี๋ยวมาบอกแหล่งนะว่าไปตัดคลิปที่โอ้ติดพิษละ ชู จุ๊บหนี หนีดิหนีดิกูช่วยไม่ได้เพื่อน นอกไปแล้วก็ตายอยู่ดีนะครับปล่อยดีกว่า ทุบทีหนึ่ง เชื่อผมกันบอมเลยปะ เนี่ยอย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่ง ผมมาเกมเมอร์เก่า ผม สลับเอ้ยแรงแพ้ไม่สลับแล้วว่ะ ไม่แปลกใจอยู่นะแรงแพ้ไม่สลับแล้ว วันเกิดผมก็ปีนี้ก็เป็นวันเกิดที่ดีนะครับผม แฟนคนเก่าคบกัน1 เดือนก็ <laughs> ได้เลิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อะไรอะไรหลายอย่างปรับไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรครับ เดินหน้าต่อ เดี๋ยวนะผมก็เคย แต่น้อย1 เดือนผมก็ รักเขามากที่สุดในเท่าที่ผมจะรักได้แล้วล่ะ จริงๆนะผมไม่ได้โกหกนะ ผมรักเขามากเลยนะ เฮ้ย ว้าว ตีตีตี ช่วยด้วยค่ะ โอ้เจ็บ ขอบคุณครับ ผมลืมบอก 26 ที่ผ่านมาเป็นปีที่ผมอายุครบ 19 ปีบริบูรณ์นะครับ ท่านผู้ชม ปีหน้าก็เลข2แล้ว เป็นคนแก่หลังงออีกแล้ว เป็นคนแก่หลังงอเหมือนเดิม เราบินผ่าน ก็อยากให้ทุกคนได้ดูคลิปให้จบนะว่าผมอยากถ่ายทอดความรู้สึกดีๆให้ทุกคนได้ดู แล้วตอนนี้ผมก็ได้เรียนจบปวช.เป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปวช. ปวช. ก็เท่ากับวุฒิม.6 นั่นแหละ ปวช. วุฒิม.6 ก็สนุกมากครับ สนุกมาก เจอเพื่อนดีๆเยอะแยะเลย ตอนนี้ก็ได้ดรอปเรียนมาปีหนึ่ง มา ทำตามความฝันก็คือ YouTube ที่ผมชอบนั่นเองนะครับ ทำตามความฝันแล้วก็มาทำงานใช้เขา ผมแบบเรียนไปทำงานไปนะ แต่เขาไม่บอกว่าโรงเรียนอะไรนะ สิ้นปีนี้ก็น่าจะได้ไปเรียนต่อหรือเปล่า เพราะว่าสัญญาทำงานมาอยู่แค่สิ้นปีนี้ไง สัญญาการทำงานมันอยู่แค่สิ้นปีนี้นะ ผมก็เลยทำได้แค่สิ้นปีนี้แหละ ตอนนี้ผมก็ทำงานเซเว่นอยู่นะครับ เซเว่นอีเลฟเว่น ใกล้ๆบ้าน เวลาเดินทางก็สะดวกนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์ไป แล้วก็ทุกคน ตอนนี้ผมมี <laughs> ผมไม่ได้อัดคลิปนานจนผมไม่ได้บอกครับ ลืมบอกอะไรหลายๆอย่างไปเลย ตอนนี้ผมก็มีมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่งนะ ผ่อน แต่ตอนนี้โทรศัพท์ก็ผ่อน ชีวิตติดผ่อนนะครับ ก็สู้ๆกันไป ก็คือจ่ายทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็โทรศัพท์ก็เดือนหนึ่งก็ ครึ่งหมื่นครับได้อยู่ ตอนนี้ผมก็มีอะไรเป็นของตัวเองเยอะเยอะอยู่พอสมควรนะ ทั้งโทรศัพท์ผ่อนก็ผ่อน ผ่อนเอง แม่ช่วยบ้างนิดหน่อย อยากจะบอกทุกคนว่าเวลาทำงานก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงาน มีเวลาเรียนก็เรียนดีกว่านะครับ อย่ามาทำงานเลย ชีวิตการทำงานมันไม่สนุกเลย ทั้งสังคมที่กดดัน รับลูกค้า โหเยอะแยะมากครับ มีโอกาสเรียนก็เรียนดีกว่านะ ผมแนะนำ เป็นห่วงทุกคนครับผม ผมจะเอาย้อนว่ะ ไปก่อนถอย ถอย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  ผมเลี้ยงไว้จนเกินนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคน โชคดีแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ 14 ที บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากเลยนะครับ ต่อจากนี้ถ้าผมจะเป็นไงก็ เรามาทำคลิปด้วยกัน มันมีความสุขไปด้วยกันนะ บ๊ายบาย